เมนูอร่อยจากเรือนแม่เนยมาฝากอีกแล้วค่ะ วันนี้ทำแกงส้มปลาทูใส่ผักกระเฉดมาฝากค่ะ มันจะเริ่มจากใส่น้ำสะอาดลงหม้อค่ะ วันนี้ใช้น้ำประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตรค่ะ แล้วตามด้วยพริกแกงส้มของเรือนแม่เนยนะคะ มันจะใส่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ พริกแกงเขามีสีสวยมากค่ะ ออกสีส้มและบอกเลยว่าแซ่บมากๆค่ะ ตามด้วยกะปิของเรือนแม่เนยหนึ่งช้อนนะคะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ พอเดือดเราจะใส่ปลาทูลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขามเปียก เราชิมรสได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมลงไปนิดหน่อยค่ะ รอให้ปลาสุกแค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบใส่ผักก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ บอกเลยตอนนี้กลิ่นหอมและสีแซ่บมากๆค่ะ มันจะใส่ผักกระเฉดลงไปสุดท้ายเลยนะคะ กดให้จมน้ำแกงแล้วปิดไฟพร้อมตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ พริกแกงของเลินแม่เนยปรุงน้อยก็อร่อยแซ่บได้นะคะ แนะนำให้มีติดตู้เย็นไว้เลยค่ะ